สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงนะคะของชาวราศีกุมนะคะ หลังดาวพฤหัสย้ายนะคะ นับไปอีก1ปีนะคะ 30 เมษายนนะคะ นับไปอีก1ปีนะคะ เรามาดูกันว่าชาวราศีกุมนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งชาวราศีกุมนะคะคือผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนะคะ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ชาวราศีกุมนะคะ หลังดาวพฤหัสย้ายนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสนี้นะคะจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินนะคะ โชคลาภนะคะ ความสุขกายสุขใจนะคะ เกียรติยศชื่อเสียงนะคะ ผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์นะคะ Five of Swords ว้าว Eight of Cups Five of Pentacles Eight of Swords Three of Swords Three of Cups The Star Nine of Pentacles Eight of Wands Judgment เรามาดูไพ่ตัวตนของคุณกันนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ Five of Swords ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ ศัตรูของคุณนะคะจะแพ้ภัยไปเองนะคะ หรือไม่ก็ ถ้าคุณมีคู่แข่งในเรื่องของธุรกิจนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะเหนือคู่แข่งของคุณนะคะ ถ้าสำหรับใครนะคะ อาจจะโดนใส่ร้ายป้ายสีนะคะ คนเหล่านั้นนะคะ เขาจะแพ้ภัยไปเองนะคะ เขาจะ ตายหมายถึงว่าเขาจะแพ้ภัยไปเองนะคะเขาจะ สู้เราไม่ได้สู้ความจริงไม่ได้ความจริงเป็นอย่างไรนะคะ คุณเป็นคนดีก็คือคนดีใครจะบอกว่าคุณเป็นคนไม่ดีนะคะคือหลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้วไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะไม่ว่าเขาจะพูดคุณถึงเรื่องอะไรก็ตามคือหลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้วเขาพูดไปมันก็เข้า เขาหมายถึงว่า ความไม่ดีต่างๆนานาที่เขาพูดมันก็เข้าตัวเขาเองประมาณนี้นะคะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ สถานการณ์ทั่วไปของคุณนะคะ Eight of Cups มันจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีที่สดใสนะคะที่ดีที่สดใส ไพ่ถ้วยหมายถึงความรักนะคะความอบอุ่นนะคะ ความมีความสุขนะคะอิ่มเอิบนะคะ ในหัวใจ บางคนบางท่านได้เริ่มต้นรักใหม่บางคนบางท่านนะคะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะหลังผ่านเรื่องร้ายๆมานะคะบางคนบางท่านก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะต่างๆนานานะคะ ต่อไปนี้นะคะชีวิตของคุณนะคะจะมีแต่ความสุขนะคะจะมีแต่ความสุขไพ่ถ้วยเป็นไพ่ของความสุขแล้วก็ คุณจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ในตำแหน่งของเรื่องการงานนะคะ Five of Pentacles ในตำแหน่งของเรื่องงานนะคะ อาจจะ งานอาจจะติดขัดนะคะอาจจะติดขัดนะคะยัง อาจจะต้องมีการแก้ไขปัญหานะคะ บางคนบางท่านอาจจะ เบื่องานเก่าแล้วก็อยากเปลี่ยนงานแบบนี้ก็ได้นะคะอยากที่จะเปลี่ยนงานนะคะ คุณมีเกณฑ์นะคะที่จะได้เปลี่ยนงานนะคะ ทั้ง1ถ้วยแล้วก็1ดาบนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการงานขอให้คุณรอบคอบนะคะขอให้คุณรอบคอบ ก่อนที่จะ ไม่ว่าจะ ทำงานหรือว่าการลงทุนใดๆนะคะอาจจะ คุณอยากจะคิดที่จะเพิ่ม งานหมายถึงว่าเพิ่มธุรกิจใหม่ๆนะคะงานใหม่ๆนะคะงานที่2ที่3แบบนี้ก็ได้ อาจจะยังไม่เหมาะในช่วงนี้นะคะอาจจะยังไม่เหมาะในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะ ต้องทำงานเก่าไปก่อนนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ Eight of Swords ในเรื่องของการเงินของคุณนะคะคุณจะประสบความสำเร็จแต่ความสำเร็จของคุณแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของคุณนะคะ ความสำเร็จของคุณแลกมาด้วยความอุตสาหวิริยะอุตสาหะนะคะ ความอดทนความขยันขันแข็งนะคะ การลงมือทำนะคะ อยู่เฉยๆนี้คือ อาจจะยังไม่ได้อะไรนะคะ ขอให้คุณลงมือทำขยันอดทนนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ คุณการเงินของคุณดีแน่นอนประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินแน่นอนนะคะ มีตำแหน่งของ ความรักหุ้นส่วนนะคะ อาจจะยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าคนโสดแล้วมีคนเข้ามาในช่วงนี้นะคะ อาจจะ ยังไม่จริงเขาคนนี้อาจจะยังไม่จริงใจกับคุณก็ได้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่ขอให้มันเติมเต็มความหวานให้แก่กันนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องบาดหมางใจกันนะคะ ทะเลาะกันแบบนี้ก็ได้นะคะ แม่หมอไม่อยากตีในเรื่องของรักสามเศร้า ประเด็นเดียวนะคะ หมายถึงว่าอาจจะมีหลายๆประเด็นเข้ามาที่ทำให้พวกคุณนะคะ ไม่เข้าใจกันแบบนี้ก็ได้ มันก็เลยทำให้คุณต้องเจ็บปวดหัวใจนะคะ ฉะนั้นนะคะ ขอให้เติมเต็มความหวานนะคะ ความรักให้แก่กันนะคะ เติมเต็มรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้แก่กันนะคะ ตำแหน่งปัญหานะคะ ตำแหน่งปัญหาคุณได้ไพ่3ถ้วย ได้ไพ่เฉลิมฉลอง ดังนั้นปัญหาที่มีอยู่นะคะ คุณสามารถแก้ไขได้ คุณสามารถที่จะ แก้ไขปัญหาต่างๆที่คุณพบเจอได้นะคะ เพราะว่าเป็นไพ่เฉลิมฉลอง ไพ่ของความสุข ไพ่ของการสำเร็จนะคะ ปัญหาต่างๆ คุณสามารถจัดการได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะมีคนมาช่วยคุณก็ได้ในการแก้ไขปัญหานะคะ อาจจะเป็นเพื่อนของคุณนะคะ คนรักคนรอบข้างคุณนะคะ ที่เขาจะมาช่วยเหลือคุณนะคะ เรามาดูอิทธิพลรอบข้างนะคะ อิทธิพลรอบข้าง The Star คุณมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงนะคะ ในวงสังคมของคุณนะคะ เป็นที่รู้จักนับหน้าถือตานะคะ แล้วก็ ไพ่ The Star ไพ่แห่งความหวังนะคะ คุณเป็นคนที่มีความหวัง คุณเป็นคนที่คิดบวก ถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหาเข้ามานะคะ ทั้ง3ดาบ ทั้ง5เหรียญนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามา คุณสามารถที่จะจัดการได้ ถึงแม้ว่าจัดการกับคนอื่นไม่ได้ แต่คุณสามารถจัดการความคิด จัดการตัวเองได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีพลังบวกมากๆ คิดบวกนะคะ คุณสามารถที่จะพลิกสถานการณ์นะคะนำเขาเรียกว่าอะไร พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแบบนี้ก็ได้นะคะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ปัญหาต่างๆคุณไม่จมนะคะปัญหาต่างๆคุณไม่จมคุณสามารถที่จะหาทางแก้ไขได้นะคะ เรามาดูตำแหน่งของโชคลาภกันนะคะ เงินก็มานะคะเงินก็มานะคะ Knight of Pentacles คุณมีเกณฑ์ได้เงินจากผู้ชายนะคะหรือไม่ก็คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินนะคะ มีโชคลาภนะคะจาก การเดินทางแบบนี้ก็ได้นะคะการเดินทางจะนำเงินนะคะให้กับคุณนะคะบางคนบางท่านอาจจะ มีเกณฑ์ได้รถใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะซื้อรถใหม่นะคะ การเงินดีทีเดียวนะคะโชคลาภดีทีเดียวนะคะ คุณมีเกณฑ์นะคะมีโชคลาภนะคะจากการเดินทางนะคะ เรามาดูไพ่อนาคตกันนะคะ ไพ่อนาคต Eight of Wands คุณจะได้รับสิ่งดีๆนะคะ มีไพ่สรุป Judgment จะมีข่าวดีเข้ามาถึงคุณนะคะคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณบางคนอาจจะได้งานใหม่ ได้ทำธุรกิจใหม่ๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะจะเป็นการเริ่มต้น หรือไม่ก็คุณ ถ้าก่อนหน้านี้นะคะคุณประสบปัญหานะคะคุณจะได้ หลังจากนี้ไปคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่คุณคุณจะได้รับข่าวดีแล้วชีวิตเหมือนคุณ ได้กำเนิดเกิดใหม่นะคะ ยิ่งถ้าสำหรับใครที่ เป็นคนที่ดีนะคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก่อนหน้านี้นะคะเพราะว่าไพ่ Judgment นะคะเป็นไพ่ของเวรกรรมนะคะเป็นไพ่ของทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้นะคะคุณปฏิบัติดีทำคุณงามความดีมาตลอดนะคะถึงแม้ว่าคุณเจอปัญหาต่างๆ ต่อไปนี้นะคะคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะเหมือนคุณได้เกิดใหม่นะคะชีวิตของคุณพลิกร้ายนะคะ จากร้ายกลายเป็นดีนะคะจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่คุณนะคะ ชาวราศีกุมนะคะก็คือ ให้ระมัดระวังนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะหรือไม่ก็คุณอาจจะลงทุนในเรื่องของการงานมากไปแบบนี้ก็ได้ธุรกิจของคุณฉะนั้นขอให้ระมัดระวังด้วยศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะคะบางทีการลงทุนไปเยอะๆอาจจะไม่ได้ผลดีซะทีเดียวก็ได้นะคะ เพราะว่าการลงทุนไปเยอะอาจจะทำให้การเงินของคุณติดขัดแบบนี้ก็ได้นะคะ ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้ามีใครเข้ามาขอให้ดูให้ดีนะคะ เพราะว่าจะมีทั้งคนที่จริงใจนะคะ แล้วก็คนไม่จริงใจด้วยนะคะ ขอให้ดูให้ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ขอให้หมั่นเติมเต็มความรักความโรแมนติกให้แก่กัน ความสุขนะคะ เสียงหัวเราะรอยยิ้มให้แก่กัน ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้เป็นอย่างดีนะคะ บางคนบางท่านอาจจะเจอรักสามเศร้า แต่นะคะ บอกเลยว่าโดยภาพรวมนะคะ ชีวิตของคุณดี คุณสามารถที่จะ move on สามารถที่จะจัดการปัญหาต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ คลิปแม่หมอนะคะ จะมีกระปุกนะคะ กระปุกแจ่วบองนะคะ พอดีแม่หมอทำกับแม่นะคะ แจ่วบองแม่ไข่สูตรโบราณนะคะ บายมูเตลูนะคะ ใครสนใจสามารถสั่งได้นะคะ แม่หมอโพสต์ไว้ในชุมชนแล้วนะคะ แล้วก็แม่หมอขอให้ชาวราศีกุมทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ สมหวังทุกอย่างที่ปรารถนา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีแต่ความสุขความสำเร็จนะคะ ในชีวิตนะคะ มีแต่ความโชคดีนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ